คือเพื่อนบอกว่าเราทำซุปกิมจิอร่อยมาก แล้ววันนี้เราก็จะมาทำซุปกิมจิเต้าหู้อกไก่ยั่วเพื่อน ไอเทมเด็ดวันนี้คือกิมจิผักกาดขาวของอาภาป่ามาเริ่มกันเลย เริ่มด้วยใส่น้ำมันลงกระทะ ตามด้วยหอมใหญ่ อกไก่ เติมน้ำนิดหน่อยผัดให้พอสุก เราก็จะใส่กิมจิผักกาดขาวลงไป ผัดให้เข้ากัน เติมน้ำลงไปและใส่ซอสโคชูจัง คนให้เข้ากัน ปิดฝาต้มไป สิบถึงสิบห้า นาที กิมจิของอาภาเขาเป็นกิมจิแบบโฮมเมดนะทุกคน ตัดเป็นขนาดชิ้นพอดีคำ พร้อมทาน ขนาด ห้าร้อย กรัม มังสวิรัติกินได้ ไม่ใส่สี ไม่ใส่สารกันบูด หมักธรรมชาติ ไม่ใส่น้ำตาล healthy สุดๆ รสชาติอร่อย เปรี้ยวกำลังดี และนอกจากกิมจิผักกาดขาวแล้วยังมีกิมจิแตงกวา กิมจิหัวไชเท้าอีกด้วย ต้องลอง พอครบ สิบห้า นาทีเราก็จะใส่เห็ดเข็มทอง ไข่ไก่หนึ่งฟอง และปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน ใส่เต้าหู้ลงไป ปิดฝาต้มอีกสักแป๊บก็เรียบร้อย ตักเสิร์ฟได้เลย โรยต้นหอมนิดหน่อย น่ากินไหมทุกคน ซุปกิมจิเต้าหู้อกไก่ กินกับข้าวสวยร้อนๆต้องเบิ้ลข้าวแน่นอน รสชาติซุปกลมกล่อม กิมจิหั่นขนาดชิ้นพอดีคำ กินง่าย รสชาติเปรี้ยวกำลังดี ทำง่ายแบบนี้อย่าลืมไปลองทำกันนะ พิกัดกิมจิเดี๋ยวแปะไว้ให้ อย่าลืมไปลองกิมจิอาภากันนะเพื่อนๆ